สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีวันที่ 24 มีนาคม 2568 ครับผม มาครับ มาพบพ้อบาวบาสาวน้อยคือเก่าเด้อครับเด้อ ตอนนี้ครับบาวบากำลังทอดหมูครับผม เป็นหมูสามชั้นนะครับ เพราะว่าบาวบาว่าสิเฮ็ดคะน้าหมูกรอบนะครับผม มาเด้อครับ มากินคะน้าหมูกรอบไปนำกันครับผม ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันยาวๆ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีเช้าวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของวันนี้นะครับผม เป็นผักคะน้านะครับ สาวน้อยได้เก็บไว้เมื่อวานนะครับผม พร้อมกับพริกสดแดงครับผม คะน้าก็งามขนาดเลยพี่น้อง สดๆ กรอบๆ เลยครับนี่ บ่บอกก็ต้องฮู้แหละแม่นบ่พี่น้องว่าบ่าวบาสิเฮ็ดหยังครับผม มาครับ นี่ครับ หมูกรอบที่บ่าวบาสได้ทอดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยครับ สี่ตอน มีแต่ตอนสวยๆ เลย หนังกรอบกรุบครับผม บ่าวบาสว่าจะมาทำผัดคะน้าหมูกรอบสู่พี่น้องกินครับผม นี่ครับ เมนูง่ายๆ ครับ ราดข้าวกินเลยครับ เช้าๆ แบบนี้ บ่มีหยังมากมายครับผม ไปครับพี่น้อง หลังจากนี้บ่าวบาสก็สิได้หั่นหมูกรอบ หั่นผักคะน้า แล้วก็สิได้เฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินครับผม ไปดูกันเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ จะออกมาหน้าตาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับผม หนังกรอบขนาดเลยพี่น้อง ดังกรุบกรุบกรุบเลยครับ ผัดคะน้าหมูกรอบก็เป็นเมนูที่บ่าวบาสมักแฮงคือกันครับ กินง่ายอร่อยด้วยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม เสียงกระสิเล็ดลอดเข้ามาในเด้อครับเด้อ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนะก็จักเพิ่นประกาศอีหยังนะครับ ทันแล้วยาย มาครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวบาก็ได้หั่นหมูกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมที่จะทำเมนูสู่พี่น้องกินแล้วครับ ผักคะน้าก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับพริกซอยครับผม ไปดูการทำกันเลยนะครับ หลังจากนี้ครับผม ว่าหน้าตาจะออกมาน่ารับประทานมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันเลยครับ มาครับ ไฟติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาทำอาหารกันเลยครับ ใส่น้ำมันไปเลยครับ พริกที่ใช้ก็จะเป็นพริกซอยครับผมใส่ไปเลยครับ นะครับ คะน้าใส่ไปเลยครับ ตามมาด้วยหมูกรอบของเรานะครับใส่ไปเลยครับ มาครับปรุงเครื่องไปเลยพี่น้อง ผงนัวครับผงนัว ซีอิ๊วขาวครับ หอยใส่ไปเลย น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ผงรสดี ขาดบ่ได้ก็จะเป็นน้ำตาลครับพี่น้อง น้ำตาลก็จะเป็นทรายขาวนะครับน้ำตาลทรายขาว เค็มหวานนัวนะครับรสชาติ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับหน้าตา คือสิเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบาสจะได้ตักขึ้นถ้วยครับผม ตักขึ้นถ้วย ตักขึ้นจานนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม คะน้าหมูกรอบสไตล์บ่าวบาสนะครับผม ตอนใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง สีสันหน้าตาน่ารับประทานแฮงครับผม มาเด้อครับ มาเด้อ มากินข้าวกับบ่าวบาสสาวน้อยครับ เช้าๆ แบบนี้ครับผม ผัดคะน้าหมูกรอบพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของอีสานสายเลาะชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ